สวัสดีครับผม วันนี้นะครับผมมากับดวงอีกแล้วนะครับผมแต่วันนี้ไม่ได้เอาเขามายืนงงๆเฉยๆนะเนื่องจากว่าดวงเนี่ยเขาเป็นแฟนของสิ่งที่จะมารีวิวในวันนี้เหมือนกับผมเลยนะครับผมวันนี้ก็เลยเชิญดวงมาด้วยใช่ไหม
ครับ
ซึ่งคุณอาจจะเห็นจากหัวคลิปแล้วนะครับว่าวันนี้เราจะมารีวิวอะไรกันวันนี้เราจะมารีวิวนี่ครับทาดา เราจะมารีวิวโมเดล Daft Punk นั่นเองครับผมแต่อันนี้ไม่ใช่โมเดลนะครับผมอันนี้เป็นแผ่นเสียงที่ผมอยากอวดเฉยๆนะฮะนี่นะครับผมซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวโมเดล Daft Punk จากค่าย Medicom นะครับผมซึ่งถือว่าเป็นโมเดล Daft Punk ที่ peak ที่สุดในตอนนี้แล้วคือแบบว่าสวยสุดเนียนที่สุดแล้วนะครับผมต้องบอกก่อนว่าโมเดล Daft Punk ของค่าย Medicom อันนี้นะครับผมมันมาจากอัลบั้มนี้เลยครับผม
Random Access Memory
ถูกต้องครับผมซึ่งก็คือจะมีความจริงก็คือเขาจะใส่สูทระยิบระยับสวยๆเนาะแล้วบวกกับใส่หมวกกันน็อกที่เป็นตัวสมบูรณ์แบบเป็น signature ของเขานะตอนนี้นะครับอ่ะโอเคเราชั่งซีดีมันก่อนนะครับเรามาแกะกันดีกว่านี่ครับอยู่ในนี้แล้ว โอเคเรามาดูกันดีกว่าแฟบว่าจะสวยงามขนาดไหนนี่คือเพื่อนผมเพิ่งส่งมาให้เลยนะฮะกว่าจะมาเป็นอัลบั้มนี้ได้เนี่ยโอ้โหต้องผ่านอะไรมาหลายอย่างนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะไปพูดกันถึงเรื่อง Daft Punk แบบเน้นๆนะเพราะฉะนั้นเราพูดถึงเรื่องค่ายของเล่นกันก่อนดีกว่านะครับผมต้องบอกกันว่าค่าย Medicom เนี่ยเป็นค่ายชุดผ้าที่ดังมากจากญี่ปุ่นนะครับผมเป็นสัญชาติญี่ปุ่นนะครับที่ดังมาก
งานดี
งานดีสวยส่วนใหญ่ค่าย Medicom เนี่ยเขาจะดังเรื่องทำมด X เรียกว่าแค่จะผูกขาดกับมด X เลยก็ว่าได้นะครับคือแบบว่าพวกมาสค์ไรเดอร์ทั้งหลายแหละจะทำออกมาได้สวยมากนะครับผมเสร็จแล้วปรากฏว่าเขาก็เลยเริ่มไปจับอันของฝั่งตะวันตกครับผมแต่ปรากฏทำออกมาก็ไม่เปรี้ยงป้างเท่าที่ควรนะแต่มีแค่ Daft Punk เนี่ยนะครับผมที่แบบว่าทำออกมาแล้วโอ้โหเปรี้ยงป้างเลยทำออกมาได้ละเอียดสวยจนแบบว่าจัดว่าเป็นโมเดล figure ของ Daft Punk ที่เป็นตัวท็อปเลยนี่มาแล้วครับตัวแรก ทาดาอ่ะอีกกล่องนึงอ่ะคุณแกะอีกกล่องนึง เอ้ยลืมโทษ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  อ่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเรายังไม่อยากโชว์เป๊ะๆอ่าอ่าอ่าได้ไหมได้ไหม
ได้ดิ
โอเคครับซึ่งทาง Medicom ที่ทำอันนี้ออกมานะครับผมหรือจะเรียกกันง่ายๆว่า Real Action Hero นะครับผมซึ่งอยากจะบอกว่างานเนี้ยบมากงานมดองมด X เนี่ยสวยมากๆเลยนะรวมถึงตัว Daft Punk อยู่ในนี้ด้วยนะครับผมซึ่งทาง Medicom นะครับทำชุดของ Daft Punk ออกมาด้วยกันสองชุดด้วยกันนะคือจะมีชุดนี้กับชุดสีขาวนะครับผมโอเคออกมาแล้ว
ครับ เย่
เย้ นี่ครับอ้าวเฮ้ยดวงเราต้องสลับด้านกันวะไม่งั้นไม่เท่ <laughs> โอเคนี่ครับผมเอาใหม่ทีหนึ่งหนึ่งสักนี่ครับผมได้นะครับผมนี่นะฮะในมือผมนี่นะครับก็คือถ้าให้อ่านตามภาษาฝรั่งเศสเลยนะครับเพราะต้องบอกก่อนว่าศิลปิน Daft Punk เนี่ยเป็นศิลปินจากฝรั่งเศสนะครับผม Daft Punk ที่เราเห็นกันชัดๆหรือที่เราเรียกกันแบบว่าตัวหัวเงิน
ของเงิน
ครับผมจะชื่อว่าโตมาบองกันแต่นะครับผมแต่ว่าเราจะเรียกเขากันง่ายๆว่าโทมัสเป็นชื่อเล่นเขานะครับที่แบบสากลหน่อยส่วนของคุณนะครับ
ของผมอ่านยาวหน่อยของผมก็คือกีมานูเอลเดอโอเมมคริสโต
โอ้โห ชื่อโคตรโหดหรือเรียกชื่อเล่นเขากันง่ายๆว่า
กีแมน
ครับผมถ้าเกิดเราจะมาเรียกชื่อเต็มเขากันทั้งเทปก็คงจะยากไปหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเรียกเขากันว่าโทมัสกับ
กีแมน
ครับผมวันนี้ผมก็ดวงก็เลยใส่สูทมานะเพราะว่าเราจะได้แบบมีกลิ่นอายของ Daft Punk หน่อยๆนะฮะโอเคนะโอเคมางั้นเรามาดูกันดีกว่าพอเปิดออกมาครับจะเป็นยังไงเอ่ยมาดวงหนึ่งสองสาม นี่ครับผมเปิดออกมานะครับก็จะเห็นโทมัสกับกีแมนนะครับที่เล่นอยู่ใน เอ็ม วี ของ Get Lucky จะเป็นชุดนี้เลยนะครับผมฮะเท่เท่มากๆเลยนะฮะโอเคก่อนที่เราจะมาแกะกันดูถึงตัว
ใช่
figure สำหรับคนที่อยากรู้เรื่องของ Daft Punk หรือว่าอยากเป็นแฟน Daft Punk จริงๆนะฮะหรือบางเรื่องที่คุณอาจจะไม่รู้นะครับผมโอเคงั้นเรามาเล่าประวัติของ Daft Punk กันนิดนึงนะครับผม Daft Punk เนี่ยโดยต้นกำเนิดนะครับผมเขาเริ่มจากวงที่ชื่อว่า Darling นะครับผมหรืออ่านว่า Darling ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมซึ่งชุดนี้เนี่ยเป็นชุดแรกที่จัดว่าเขาเริ่มทำเพลงกันเลยก็ว่าได้นะครับผมแต่ปรากฏว่าพอเขาทำเพลงออกมาเนี่ยโดนนักวิจารณ์ด่าว่าอะไรครับ
Daft Funky Trash
ที่แปลว่าหมูนี่มันดนตรีอะไรนี่มันดนตรีขยะชัดๆคือแบบว่ามันไม่ใช่เพลงแล้วมันกระจอกมากนะครับผมแต่ก็ไม่ได้ทำให้โทมัสกับกีแมนนะครับผมรู้สึกแบบน้อยเนื้อต่ำใจจนเลิกทำเพลงไปนะกลับกลายเป็นแบบว่าใจฮึดแล้วก็มาตั้งวงใหม่ครับชื่อวงเพื่อล้อเลียนจากที่เขาเคยโดนด่าว่าเพลงขยะเนี่ยเป็นชื่อวงว่า Daft Punk นั่นเองนะครับผมนั่นแหละครับอันนั้นก็คือต้นกำเนิดของชื่อวง Daft Punk นะครับต่อมา Daft Punk นะครับได้ออกอัลบั้มแรกนะครับผมในชื่อนามว่า Homework นะครับผมซึ่งมีเพลงฮิตอย่างเช่น Around the World Around the World ที่เหมือนชื่อเพจคุณนะครับ Around the ดวงนั่นแหละฮะ
เราเดอะดวง
คุณได้แรงบันดาลใจมาจากเพลงนี้ป่ะ
ไม่เกี่ยว
เอาไม่เกี่ยวเลยเนาะ <laughs> โถนี่ว่าเกี่ยวได้นะครับผมก็จะมี Alive นะครับมี Around the World แล้วก็ Daft Punk นะครับผมตอนนั้น Daft Punk ยังไม่ใช่หน้ากากแบบนี้นะครับแต่เขาเริ่มใส่หน้ากากอย่างนี้แล้วนะครับผมสาเหตุที่
อ่า
Daft Punk ต้องใส่หน้ากากหมวกกันน็อกนะครับผมเนื่องจากว่ามีหลายสำนักบอกมานะครับสำนักหนึ่งบอกมาว่าเพราะว่าเขาเนี่ยอยากจะให้คนไปโฟกัสกับดนตรีของเขาก็เลยไม่อยากให้แบบว่าไปมองหน้าตาเขาหรือมองรูปลักษณ์เขานะฮะแต่อีกสำนักหนึ่งนะครับผมเขาบอกมาว่าสาเหตุที่ Daft Punk ใส่หน้ากากเนี่ยเพราะว่าเขาเคยไปขึ้นหน้าปกนิตยสารอันหนึ่งครับชื่อว่า Jockey Slut นะครับผมแล้วปรากฏว่า slut เนี่ยมันไปพ้องเสียงกับคำว่าอ่านั่นนะและนี่เขาก็เลยโดนแซวนะฮะทีนี้เขาก็เลยพูดมาเลยว่าจะไม่เปิดเผยหน้าตัวเองอีกแล้วอ่าอันนี้ก็เป็นอีกสำนักหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นตั้งแต่ชุดแรกของ Daft Punk เลยเนี่ยทั้งโทมัสและกีแมนเนี่ยก็จะใส่หน้ากากแต่ชุดแรกจะยังไม่ใช่หน้ากากแบบนี้นะครับผมจะเป็นหน้ากากตามใจฉันคือมีอยู่ สามสี่ อันเลยครับผมจะไม่ผิดนะคือจะมีแบบหน้ากากญี่ปุ่นมีหน้ากากนู่นหน้ากากนี่คือปิดบังใบหน้าแต่ยังไม่ใช่หมวกกันน็อกนะครับผมและในอัลบั้มต่อมาของ Daft Punk นะครับผมนั่นก็คืออัลบั้ม Discovery นะครับผม
ครับ
อัลบั้ม Discovery ถือว่าตุมตามอันนี้คือแบบดังเลยเพราะว่าอัลบั้ม Discovery เนี่ยมาแล้วหน้ากากหมวกกันน็อก
แบบนี้
แบบนี้เริ่มมาแล้วเริ่มมาแต่ยังไม่ใช่แบบ master อันนี้เพลงฮิตของอัลบั้ม Discovery ก็คืออย่างเช่น Harder Better Faster Stronger นี่คือเพลงที่ผมชอบที่สุดของ Daft Punk เลย
เหมือนกันสุด
นะเป็นเพลงที่เจ๋งมากนะครับผมแล้วก็มีเพลง One More Time ด้วยนะครับผมแล้วก็จุดเด่นของหน้ากากของกีแมนกับโทมัสนะครับผมก็คือเป็นหน้ากาก แอล อี ดี คือเขาจะใส่ถุงมืออยู่ถ้าสังเกตนะครับและถุงมือเนี่ยสามารถที่จะ control แอล อี ดี ที่ขึ้นบนหน้ากากเขาได้นะครับผม
ๆตัวหนังสื
ใช่ เป็นตัวหนังสือ เป็นรูปหน้ายิ้ม เป็นอะไรก็ว่าไปนะฮะ แล้วก็สามารถ control ได้ แล้วก็ตรงด้านหลังเนี่ยจะมีสายไฟออกมาเหมือนเป็นเส้นผมนะครับผม แล้วก็จุดเด่นอีกอย่างหนึงก็คือว่ามิวสิกวิดีโอของอัลบั้ม Discovery เนี่ยจะเป็นซีรีส์แอนิเมชันจากญี่ปุ่น
อ่า
ชื่อซีรีส์ว่าอะไรครับดวง
Interstellar ห้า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 
ฮ่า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 ขำไปไหน <laughs> ไม่ได้ตลกนะครับผม แต่มันชื่อ Interstellar ห้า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  จริง ๆ นะครับผม เป็นมิวสิกวิดีโอที่ทำเป็นเนื้อเรื่องเป็นซีรีส์ แล้วก็เป็นลายเส้นแบบญี่ปุ่นเลยแบบที่ขึ้นภาพนี้เลยนะครับผมฮะ ซึ่งสำหรับไอ Interstellar ห้าห้าห้า นี้นะครับ มันย่อมาจากว่า The Five Story of the Five Secret The Five Star Five System อ่าก็เลยเป็น ห้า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  นี้นั่นเองนะครับผมฮะ ซึ่งอยากจะบอกว่าค่ายการ์ตูนที่ทำให้อันนี้นะครับเป็นค่ายที่ชื่อว่า Toei Studio ครับ
เอ่อทำเรื่องอะไรบ้าง
Toei Studio นะครับทำการ์ตูนที่เรารู้จักกันดีนะครับ อย่างเช่น Sailor Moon Dragon Ball และก็ Star Blazer ครับ ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นค่ายการ์ตูนชั้นนำมาก ส่วนสาเหตุเนี่ยเหมือนผมเคยได้ยินมาจากบางสำนักนะเขาบอกว่ารู้สึกว่าโทมัสเนี่ยจะชอบลายเส้นแบบแอนิเมชันญี่ปุ่น
อืม
ก็เลยก็เลยกลายเป็นว่าทำมิวสิกวิดีโอของอัลบั้ม Discovery เป็นญี่ปุ่นหมดเลย ต่อมาหมดจากอัลบั้ม Discovery ที่ดังโด่งดังไปทั่วโลก Daft Punk ดังสุดขีดแล้วนะครับตอนนั้นเนี่ย ต่อมาก็เป็นอัลบั้ม Human After All นะครับผมนะซึ่งอัลบั้ม Human After All เนี่ยมีเพลงดังอย่างเช่น Technologic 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 อันนี้ผมก็ชอบมากเพลงเท่มากนะครับผมฮะซึ่งจุดเด่นของอัลบั้ม Human After All นะครับก็คืออะไรรู้ไหมครับดวง
อะไรครับ
หน้ากากหน้ากากหมวกกันน็อกของกีแมนและโทมัสเนี่ยได้มีการเปลี่ยนแปลงแล้วครับผม ซึ่งจุดเด่นนะครับของอัลบั้ม Human After All นะครับอยู่ที่หน้ากากหมวกกันน็อกของกีแมนและโทมัสฮะเพราะว่ามันได้มีการเปลี่ยนแปลงไปครับผมเดิมที่หน้ากากของโทมัสนะครับตรงปากเนี่ยจะเหมือนยิ้มอยู่นะฮะเหมือนแบบพวกอุลตร้าแมนอย่างนั้นนะก็เปลี่ยนเป็นขีดเส้นเดียวครับส่วนหน้ากากของกีแมนนะครับผมก็เอาไฟ แอล อี ดี ออกครับแล้วติดฟิล์มดำลงไปแทน เพื่อให้ดูแบบว่ามินิมอลเรียบง่าย และหรูที่สุดนะครับผมจึงเหลือแค่หน้ากากเงินและหน้ากากทองครับ โอเค อันนั้นก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยของ Human After All นะครับ ต่อมาครับผม ต่อมาก็จะเป็น Tron Legacy ครับ แต่ Tron Legacy เนี่ยจะไม่ใช่อัลบั้มหลักของ Daft Punk นะครับผม แต่ว่า Tron Legacy เนี่ยเป็นชื่อหนังครับ บางท่านอาจจะเคยดูแล้วนะครับผม เป็นหนังจาก Walt Disney นะครับผม ชื่อเรื่องว่า Tron Legacy นะครับ แต่บังเอิญว่า Daft Punk เนี่ยได้ไปทำเพลงให้เขา และได้ร่วมแสดงในหนังด้วยนะครับผม เป็นดีเจที่อยู่ในคลับใน Tron Legacy นะครับผม ซึ่งสำหรับใน Tron Legacy เนี่ยมีการออกแบบชุดพิเศษให้ Daft Punk ด้วยทั้งหมวก หมวกเนี่ยจะเป็นแบบเป็นสีฟ้าไฟนีออน ซึ่งอิงมาจากโลโก้ของ Tron Legacy นะครับผม ซึ่งใน Tron Legacy นี่นะครับผม คนที่มาออกแบบหมวกที่ใช้ในหนังเรื่อง Tron Legacy นี่นะครับผม เป็นดีไซเนอร์ชื่อดังครับ ที่มาจากค่าย Iron Head ครับดวง ซึ่งค่าย Iron Head เนี่ยเป็นค่ายที่ออกแบบหน้ากากให้ซูเปอร์ฮีโร่มากมาย ซึ่งก็ได้มาออกแบบหมวกกันน็อกให้กับ Daft Punk ทั้งกีแมนและโทมัสนะฮะ แล้วสุดท้ายเนี่ยกีแมนกับโทมัสพอไปรู้จักกับคนนี้ปุ๊บเนี่ยก็ได้มีการติดต่อดีลงานกันยาวเลยครับ จนเป็นคนที่ทำหมวกกันน็อกให้กับในอัลบั้ม Random Access Memory อันนี้ครับผม คือเป็นอัน
ดิสที่ดีที่สุดแล้ว
ใช่ คืออันนี้คือหมวกกันน็อกที่ดีที่สุดของ Daft Punk แล้วและใช้กันอยู่จนปัจจุบันนี้นะครับผม ต่อมาเสร็จจาก Tron Legacy ปุ๊บก็นี่เลยครับผม มานี่เลยครับดวง
ครับ
Random Access Memory ครับผมมาถึงคิวของเจ้านี่แล้วนะครับผม Random Access Memory อยากจะบอกว่าเป็นหนึ่งในสุดยอดอัลบั้มของ Daft Punk เลยก็ว่าได้นะครับผมโอเคเรามาดูโมเดลกันดีกว่าครับมาอ้าวกรรไกรหายครับแบบนะฮะ กรรไกร โอเคครับมา
กันไกลไงมันกันไกล
เมายาตั้งแต่เทปที่แล้ว
กรรไกรนะครับผมโอเคครับนี่ครับเดี๋ยวเราจะเริ่มแกะจากโทมัสกันก่อนนะครับผมนี่ครับอ๋อโอเคครับ ขึ้นมาก็ไม่เป็นอะไรมากครับแกะปุ๊บอ่าก็จะเห็นตัวห่ออย่างดีนะครับเป็นตัวล็อกแบบพลาสติกเอาไว้อ่า มาแล้วครับต้องบอกเลยนะครับผมว่าในอัลบั้ม Random Access Memory หรือเราเรียกกันง่ายๆว่า RAM เนี่ยนะครับผมซึ่งตัวของเล่นโมเดลอันนี้เนี่ยจะเป็นชุดเดียวกับใน เอ็ม วี Get Lucky เลยซึ่งเป็นเพลงฮิตของเขาครับผม Get Lucky คือเพลงที่โคตรของโคตรฮิตของ
ติดหูอ่ะ
ติดหูนะครับผมน่าจะมีหลายๆท่านเคยฟังแล้วนะครับผม อ่าฮะออกมานะครับผมเราก็จะเห็นนี่นะครับจะมีมือให้เปลี่ยนทั้งหมดหกมือนะครับผมซึ่งหกมือแต่ก็คือสามคู่นะครับผมฮะหรือจะเปลี่ยนสับยังไงก็แล้วแต่นะครับผมแล้วก็ชุดก็จะออกมาครับชุดของอัลบั้ม
ครับ
Access Memory นี่นะครับผมจะเป็นชุดที่ดูไกลๆแล้วระยิบระยับเหมือนกับแบบว่าเหมือนกับลูกบอลดิสโก้ยุคแปดสิบ
ครับ
อย่างนั้นนะครับผมเพราะว่าเพลงนี้เขาทำมาได้ค่อนข้างล้ำนะครับนี่ตัวโมเดลนะครับถ้าเกิดสังเกตนะฮะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งอ่าเขาจะมีห่อพลาสติกตรงสร้อยมาด้วยนะโอ้โหละเอียดละเอียดจนแบบไม่กล้าดึงอะไรเลยนะกลัวมันพังครับอ้ออีกอย่างหนึงนะครับผมของเล่นจากค่ายเมดิคอมนะครับระวังนิดนึงนะครับแตกหักง่ายมากนะครับอ่อนแอมากๆนะฮะต้องแบบว่าต้องทนุถนอมมันนิดนึงนะ
นี่มีลอกกันเยอะเลย
ใช่ครับอ่ะผมฝากแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวเราจะมาดูทีละ step นี่ครับนอกจากมือที่เปลี่ยนแล้วนะครับมีแท่นยืนด้วยนะครับแท่นยืนจะอยู่ข้างใต้ว้ายเพิ่งพูดไปว่ามันอ่อนแอโอเคแล้วก็จะมีแท่นยืนครับอยู่ตรงนี้ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเอายืนเฉยๆเนี่ยมันอาจจะแบบยืนได้ไม่คงที่พออาจจะล้มแล้วบาดเจ็บสาหัสกันได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยมีแท่นยืนมาให้ด้วยนะครับนี่นะฮะเป็นแท่นยืนของเขาครับเราก็เป็นห่อด้วยพลาสติกอ่อนๆครับอ่าเราก็จะมาดูกันนะครับว่าคืออะไรบ้างนะฮะนี่ครับใต้กล่องก็จะแบ่งไปด้วยสามอันนี้นะฮะคือเป็นแท่นยืนนั่นแหละนะฮะก่อนไปสนใจแท่นยืนเรามาดูตรงนี้กันก่อนดีกว่าครับนี่นะฮะโปรดดูชุดครับผมชุดนี้จะแทบเหมือนกับใน Get Lucky เลยนะแบบเป็นชุดเงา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 นะครับแล้วก็ตัวหมวกเนี่ยแบบว่าวิ้งใสนะถึงขั้นแบบว่าเห็นลายนิ้วมือเราอะคือแบบว่าเราไปจับแล้วเราโอ้โหแทบแค่จะต้องแบบเช็ดใหม่อีกรอบเพราะมันเป็นรอยนิ้วมือนะเนี่ยดูนะครับสวยมากฮะ
ผมจะบอกชอบที่สร้อยมากสร้อยละเอียดจริง
เนี่ยแบบปิ๊งเลยนะ ละเอียดมากครับเท่มากๆนะฮะนี่ครับก็จะมีตัวล็อกของเขาครับตัวล็อกเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะครับผมงงอยู่แล้วก็เสียบอย่างนี้ครับต่ออย่างนี้ปุ๊บก็จะได้ที่ล็อกของเขาครับตรงนี้ก็จะเป็นที่ล็อกคอเขาครับต้องค่อยๆขยับ
ๆเอาเลยใส่เองนะ
ผมกำลังคิดอยู่ครับว่ามันต้องดึงเปล่าอ่าเหมือนแบบกรึบนะแต่ผมก็ไม่กล้ากรึบมันมากครับกลัวดันไปแล้วคอมันหลุดออกมาเนี่ยดูดิคอเขาอ่อนมากเลยครับผมคุณดึงอันนี้ออกมาก่อนดีกว่า <laughs> เอาเข้าคอก่อนเดี๋ยวเกิดสร้อยขาดเสื้อขาดเนี่ยเพราะว่าเมดิคอมอย่างที่ผมบอกไปครับมันค่อนข้างอ่อนแอมากนะครับใครที่เล่นของเล่นค่ายนี้ต้องต้อง safe นิดนึงนะฮะ อ่าใส่ปลอกคอให้ลูกพี่เรียบร้อยครับโอเคลูกพี่ยืนดีๆนะ <laughs> กีแมนช่วยกูด้วย เดี๋ยวนะ
ใช่เปล่ามันใช่เปล่าเฮ้ยผมว่ามัน เฮ้ยมันมันมันไอ้นี่เปล่ามันล็อกตรงตรงนี้เปล่า
ตรงไหน
เนี่ยเนี่ยแบบวางขาอย่างนี้เปล่า
ผมว่าก็ไม่ใช่ล็อกคอผมว่าผมว่าไม่น่าใช่หรือใช่อ๋อโอ้โหกลัวแทบตายครับท่านผู้ชมครับมันอ้าได้มันอ้าได้โอเคมันอ้าได้ครับโอ้ยแล้วก็ไปเหวอกันนะฮะเออผมว่ามันอาจจะอะไรแบบเนี้ยแต่มันคงอะไรประมาณนี้นะครับผมก็ไม่มีข้อมูลเยอะก็กราบขออภัยทุกท่านด้วยนะฮะมันคงประมาณนี้ขอผมจัดท่าให้มันเท่ๆหน่อย
นั่นไง
วีปนไหนก็ get lucky ก็ปนไหนก็ get lucky ต้องบอกเลยนะครับว่าความเจ๋งของเมดิคอมอย่างหนึ่งข้อต่อครับดวงข้อต่อละเอียดมากเท่อ่าคือแบบว่าหมุนได้เยอะแยะครับผมสวยงามเนี่ยข้อต่อมือแต่อย่าหมุนแบบฝืนจนแบบมันดังป๊อกนะครับผมหมุนดีๆฮะโอเคเอาเป็นว่ามันประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะโอเคได้แล้วครับของโทมัสคร่าวๆนะครับผมประมาณนี้เท่มากๆนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูมือกันดีกว่านะฮะมือนี่ก็จะเห็นนะครับผมว่าจะมีแบบแบนะครับมีคู่มีคู่แบแล้วก็มีคู่ที่แบบว่ากำมือนิดนึงนะฮะนี่นะครับผมเป็นคู่เป็นเป็นคู่กำมือนิดนึง แล้วก็คู่ที่แบบว่าแบกว้างเลยแบมือแบบกว้างๆก็คือมีกำมือปล่อยมือแล้วก็แบมือกว้างนะครับเป็นสามคู่นะฮะอุ้ย กีแมนเท่มากครับกีแมนเป็นสีทองครับผมตามที่เราเห็นกันเลยนะฮะแพ็คมาอย่างดีครับแทบจะไม่ต้องกลัวเรื่องขนส่งเลยนะฮะแข็งแรงมาก
เหมือนกันครับเงาวิ้งดูสร้อยก่อนสร้อยต้องเอาออก
สวยมาก
ใช่มันเป็นสามเหลี่ยมแล้วมันแบบอย่างอันนี้มันจะเป็นสามเหลี่ยมแล้วแบ่งสีดำครึ่งหนึ่งแต่อันนี้เป็นสามเหลี่ยมแล้วเป็นสีดำเต็มอัน
อ๋อเหรอฮะ
ตามสัญลักษณ์หน้ากากครับผมนึกบอกว่าสร้อยมันละเอียดมาก
อ๋อครับนี่นะสร้อยตรงคอนี่นะฮะอันนี้จะเป็นสามเหลี่ยมแบบว่าแบ่งครึ่งหนึ่งตามหน้ากากของโทมัสส่วนอันนี้ของกีแมนเนี่ยก็จะเป็นสร้อยที่แบ่งแบบไหนครับดวง
เต็มอัน เป็นเต็มใบอ่ะ
แบบเต็มใบนะครับผมตามเหมือนหน้ากากของเขาด้วยเช่นกันนะโอ้โหโคตรเท่ครับสุดยอดเลย
กีแมนตัวเล็กกว่าเปล่าถ้าตัวเล็กกว่า
เออเออวัดไซส์ดีกว่า
เออ
เอ้ยตัวเล็กกว่าเอ้ยไม่ใช่หรอตัวเท่ากันปะวะ
เล็กกว่าครับเล็กกว่านิดนึงนะซึ่งบางคนอาจจะงงอะไรเล็กกว่ามากกว่าเพราะว่าโทมัสเนี่ยจะตัวสูงกว่ากีแมนนิดหน่อยครับนี่อย่างเช่นในรูปที่แบบว่าเป็นรูปของจากเพลง Starboy นะครับผมอันนี้เห็นไหมก็จะสังเกตเห็นว่ากีแมนเนี่ยจะตัวเตี้ยกว่าโทมัสนิดนึงซึ่งตัวโมเดลของอันนี้นะครับผมก็ต้องบอกเลยว่านิดนึงเช่นกันนะครับผมถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างละเอียดครับนิดนึงนะฮะเห็นไหมฮะนิดนึงนิดนึงเจ๋งมากครับสุดยอดผมว่าไม่ต้องเอาใส่นี่มะมันดูเหมือนโดนล่ามเลย
ผมถึงบอกว่ามันเหมือนแบบส่วนใหญ่มันจะไว้วางขากับช่วงเอว
ถ้าใครรู้วิธีการใช้ที่ถูกต้องก็บอกผมนิดนึงนะครับผมเพราะใส่คอแล้วมันไม่เท่จริงๆต่อให้ไม่ใส่ก็ยืนได้ครับนี่ยืนได้ครับโอเคแล้วก็มีเซตมือของเขาครับอ่านี่แหละครับผม เป็นอันครบนะครับผม และนี่นะครับผมก็คือโมเดล Daft Punk จากค่าย Medicom นะครับผมอยากจะบอกว่าสวยมากๆเลยนะเนอะดวงครับ ถือว่าน่าจะเป็นโมเดล Daft Punk ที่
ดีที่สุด
ดีที่สุดในตอนนี้นะครับผมสวยมากๆเลยนะครับผมมาดูจาก detail ชุดนะครับผมก็จะเห็นความระยิบระยับที่เหมือนกันใน เอ็ม วี นะครับผมทั้งรองเท้าทั้งถุงมือทั้งตัวหมวกเนี่ยจะมีความวาวนะคือถ้าเกิดดูจากรูปเนี่ยจะเห็นเลยว่าทั้งมือทั้งหมวกวาวมากวาวจนแบบว่าเห็นลายนิ้วมือเลยก็ว่าได้ต้องคอยเช็ดดีๆเลยนะครับผมแล้วก็การขยับเนี่ยก็คือจะขยับได้เยอะมากแต่ต้องระวังนิดหนึ่งต้องขยับ
แต่ตอนนี้ยังไม่กล้า
แต่แต่ตอนนี้ยังไม่กล้าขอเล่นมันสักพักหนึ่งให้รู้ว่าข้อต่อมันอยู่ไหนบ้างนะครับผมโอเคไหนๆเราก็ได้เห็นรูปร่างของเขากันเรียบร้อยแล้วนะครับผมเรามาดูกันก่อนว่าทำไมถึงต้องทำโมเดลเป็นรุ่น Random Access Memory ครับหลักๆเลยนะครับผมเพราะว่าอัลบั้มนี้อยากจะบอกว่าเป็นอัลบั้มที่แบบว่าทำยอดขายได้ถล่มทลายสุดๆคือแบบว่าขายดีมากนะครับผมซึ่งตัวอัลบั้ม Random Access Memory นี่นะครับผมได้รางวัลจาก Grammy Award เนี่ยไปถึงสี่สาขาเลยครับโอ้แม่เจ้าได้รางวัลไปสี่สาขามีสาขาอะไรบ้างเอ่ยได้สาขา Record of the Year ครับผมนั่นก็คือเพลง Get Lucky นะครับผมซึ่ง featuring กับ Pharrell Williams นะครับแล้วก็ Nile Rodgers นะครับผมสุดยอดเลยนะฮะแล้วก็ได้รางวัลอัลบั้ม of the Year ครับนั่นก็คืออัลบั้ม Random Access Memory นะครับผม
ครับ
แล้วก็ได้รางวัล Best Pop Duo Group นะครับ Performance ครับจาก Get Lucky เช่นกันครับผมฮะและรางวัลสุดท้ายนะครับนั่นก็คือ Best Dance Electronic Album นะครับจาก Random Access Memory ครับผมแล้วก็อันนี้คือเฉพาะของ Grammy นะครับผมของอันอื่นเขาก็ได้อีกคือได้รางวัลเยอะมากนะครับผมอยากจะบอกว่าโอ้โห
อ่า แต่คอนเซปต์อัลบั้มนี้เขาบอกแล้วว่าเขาไม่อยากจะใช้พวกอิเล็กทรอนิกส์เยอะด้วยอยากจะย้อนกลับไป
ย้อนกลับไปแบบช่วงยุคดิสโก้อันนี้แบบยุค แปดสิบ แต่ถือว่าทำออกมาได้ success
สังเกตว่าเพลง Daft Punk เนี่ยจะไม่ซับซ้อนนะจะฟังง่ายและติดหูตลอด
อืมอืมอืม ครับก็ต้องบอกเลยว่า Daft Punk เนี่ยจริงๆแล้วถ้าว่ากันตามเนื้อผ้าเนี่ยอาจจะถือว่าเป็นอิเล็กทรอนิกส์ยุคแรกๆของโลกเลยก็ว่าได้นะครับผมและอยากจะบอกนะครับว่าหนึ่งในดีเจที่ผมชอบมากนะครับนั่นก็คือ Steve Aoki นะครับ Steve Aoki เนี่ยเคยโพสต์ในคอมพิวเตอร์ของเขาด้วยนะครับคือประมาณว่า Daft Punk เนี่ยเหมือนกับว่าเป็นศาสดาของเพลงอิเล็กทรอนิกส์บนโลกนี้เลยก็ว่าได้นะครับที่แผลงมาจนทุกวันนี้เป็น house เป็น อี ดี เอ็ม เป็นอะไรก็ตามเนี่ยเขาถือว่าเป็นแบบเป็นเจ้าพ่อของอิเล็กทรอนิกส์เลยก็ว่าได้นะครับผมแล้วก็มีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยอย่างอื่นด้วยนี่ครับดวงเกี่ยวกับ Daft Punk เนี่ย
พวก เอ็ม วี เพลงที่เราเห็นกันเนี่ยเขาไม่ได้เล่นเอง
อ๋อเหรอครับ
ใช่เขาให้คนอื่นเล่น
ทำไมครับ
<laughs> ผมไม่รู้แต่ว่าคนที่มาเล่นก็คือแบบว่าตัวต้องแบบว่าเหมือนเขาอะ
อ๋อคือต้องฟิตหุ่นแล้วก็ต้องไซส์คือคือไม่ใช่ว่าเอาไก่กาที่ไหนมาใส่หน้ามาใส่หน้ากากเล่นก็ได้อ๋อแต่คนที่เล่นใน
ไซส์ ใช่
เอ็ม วี ไม่ว่าจะ Get Lucky หรือเพลงอะไรก็ตามเนี่ยคือไม่ใช่เขาทั้งหมดเลยเป็นคนอื่นหมดเลยแต่ว่าเวลาไปรับรางวัลอะไรเนี่ยคือเป็นเขา
ครับ ใช่เขาต้องขึ้นเล่นด้วยไง
ใช่อ๋อแล้วก็อีกอย่างนะครับผมเคยได้ยินมาว่าเขาเนี่ยเคยไปโผล่ในการ์ตูนบางเรื่องที่เรารู้จักกันด้วยนะ
ใช่
เขาเคยไปโผล่ใน Powerpuff Girls แล้วก็เขาเคยไปโผล่ในซิมสันแล้วก็ไปโผล่ใน Family Guy ด้วยนะครับผมเป็นดีเจนะครับผมเจ๋งๆดีนะและนี่นะครับผมก็เป็นเกร็ดความรู้ Daft Punk ทั่วๆไปแล้วก็จาก Random Access Memory นะครับผมและผลงานล่าสุดของเขานะครับผมที่โด่งดังไปทั่วโลกอยู่ในตอนนี้นะครับนี่ก็คือนี่เลย ผมถึงขั้นไปหารูปนี้มาแปะอยู่ที่สตูดิโอเลยครับผมนั่นก็คือว่าเขาไป featuring กับ The Weeknd นะครับผมในเพลง Starboy ครับถ้าเกิดใครได้ดูมิวสิกวิดีโอของ Starboy นะครับก็จะเห็นว่าจะมีฉากที่เขา pan มาเห็นรูปนี้นะครับผม
แล้วก็มีแค่นี้ด้วย
แล้วก็มีแค่นี้คือเขาไป featuring แต่โผล่แต่โผล่มาแค่นี้โผล่มาเป็นแค่รูปแต่โผล่มาแค่นั้นก็แบบโอ้โหดูทรงพลังอะนะ
ใช่
ดูเท่อะนะเนี่ยก็จะเป็นรูปเขาใส่แบบใส่ชุดแบบท่านเขาหน่อยแล้วก็ผมแล้วก็จะมีเสือมีเสือดำพูม่าอยู่ซึ่งเสือดำพูม่าเนี่ยเขาบอกกันว่าเป็นตัวแทนของ The Weeknd มีบรรดาแฟนๆบอกว่าเป็นตัวแทน The Weeknd แล้วก็บวกกับว่ามีแฟนๆบอกว่าอ่าคนที่มาเป็นสปอนเซอร์ให้กับเพลง Starboy นะครับนั่นก็คือแบรนด์พูม่าอ่าก็เลยแบบว่ามีแมวดำกับมีพูม่านอนอยู่ตรงนี้นะครับผมอันนี้ไม่ชัวร์นะไม่ชัวร์นะอันนี้ก็เป็นผลงานล่าสุดของเขานะครับลองไปฟังได้ไหนลองร้องตรงท่อนฮุกได้ไหมครับ
ตาบอย ลองดิลองดิลองดิ
โอ้ร้องโคตรยากนะตรงท่อนฮุกเขาร้องว่า I'm I'm a คือเขาร้องแบบเอาช้าๆก่อนนะเขาร้องว่า I'm a motherfucker star boy
อ่า
I'm a motherfucker star boy I'm โอเคแต่พอเวลาร้องจริงอ่ะมันจะเป็น I'm a motherfucker star boy อะไรประมาณนี้ I'm a motherfucker อ่ะคุณลอง
แอม แอมแอม
I'm a motherfucker ช่างเถอะครับผมโอเคฮะเราช่าง Starboy กับ I'm a motherfucker Starboy ก่อนโอเคครับสุดท้ายแล้วครับผมเรามาให้คะแนนโมเดลกันดีกว่าครับว่าเต็มสิบเนี่ยให้เท่าไหร่แต่ด้วยความที่ผมเนี่ยมาคู่กับคุณนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องแบ่งกันคนละห้าคะแนนละกัน
ครับ โอเค
โอเคขอผมดูก่อนนะครับให้วิจารณ์นะครับผมมีมือมาให้สามคู่ครับเพื่อให้ปรับเปลี่ยนได้แบบว่าตาม act ที่เราต้องการอันนี้ work เจ๋งเอาไว้ให้เล่นได้เป็นลูกเล่นนะครับข้อต่อแขนขาที่สามารถจะขยับได้นะครับถือว่าละเอียดครับผมเจ๋งเยี่ยมมากนะครับแล้วก็ความวาวของหมวกที่เราพูดไปแล้วกับมือนะครับผมโอ้โหอันเนี้ย
ครับ
work มากๆโคตรใช้วัตถุดิบโคตรเนียนโคตรดีนะครับผมฮะเนี่ยผมมองหมวกเขาอยู่ตรงเนี้ยผมเห็นหน้าตัวเองใส่แว่นแบบชัดแจ๋วเลยนะครับผมเห็นลายนิ้วมือที่ตัวเองจับเมื่อกี้ด้วยนะชุดที่ใช้นะครับเหมือนกับใน เอ็ม วี Get Lucky เลยทั้งสร้อย accessory เดะทุกประการเจ๋งมากผมให้ สี่คะแนนหายไปไหนหนึ่งคะแนนครับความอ่อนแอของมันนะครับผมผมมองว่ามันมันมันถ้ามันแข็งแรงได้กว่านี้อีกนิดนึงจะดีมากนะครับผมแต่เราก็เข้าใจแหละมันเป็นของเล่นประเภทข้อต่อนะมันก็แตกหักง่ายนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดมันแข็งแรงสุดๆเนี่ยโอ้โหก็ให้เต็มห้าเลยนะโอเคผมให้สี่คะแนนครับถือว่างกคะแนนนะแต่ก็ยังอยากให้เยอะอ่ะของคุณเต็มห้าให้เท่าไหร่ครับ
อืม ครับ จริงๆผมก็อยากให้เท่ากันเพราะเหตุผลเดียวกันนะอย่างผมเนี่ยก็ไม่กล้าจะเล่นมันเยอะนะ
คือกลัวมันหักใช่ไหม
ใช่
เอาตรงๆเราเป็นนักสะสมแต่เราก็ไม่ใช่นักทำโมเดลนักซ่อมมาเนาะคือเรากลัวมันพังด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ ก็เหมือนเอามายืนหล่อๆแต่เอาไปเล่นเยอะมากก็กลัวจะพังอ่ะ
เออ ก็กลัวจะพังใช่ไหมสรุปแล้วก็คือคุณให้
ใช่ ให้สี่เท่ากัน
ครับผมนะรวมเป็นโมเดลชิ้นนี้เราให้แปดเต็มสิบครับแต่ถ้าเกิดให้ผมให้คนเดียวอ่ะผมให้เก้าเต็มสิบนะเพราะผมหักแค่หนึ่งคะแนนเรื่องเรื่องข้อต่อเอาเป็นว่าถ้าเกิดใครจะลงเงินกับมันเนี่ยคุ้มอ่านะครับผมสำหรับใครที่สนใจอยากจะไปซื้อนะครับผมราคาของ Medicom Daft Punk นะครับผม Random Access Memory นี่นะครับผมราคาก็จะอยู่ที่โดยประมาณนะครับ หนึ่ หมื่นห้าพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับณตอนนี้นะเนื่องจากมันออกมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับผมแล้วก็ผมก็เพิ่งซื้อมานะฮะแล้วก็ราคามันก็คงจะขึ้นขึ้นลงลงอยู่ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็อีกอย่างนึงครับผมถ้าใครอยากจะเก็บเนี่ยมันมีอีกซีรีส์หนึ่งด้วยนะครับผมเป็นสีขาวเป็นชุดที่เขาเอาขึ้นเล่นที่ไหนเอ่ย
เอ่อในงานแกรมมี่อวอร์ด
อ่าอ่าใช่ใช่เป็นเป็นชุดสีขาวทั้งตัวเลยเท่มากเหมือนกันนะครับผม
เป็นหมวกกันน็อกก็ขาวหมดเลย
ใช่เท่มากๆนะครับผมก็อันนั้นก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับผมแต่ขอเตือนนิดนึงนะครับผมสำหรับค่ายเมดิคอมเนี่ยทำออกมาสวยสวยนิ่งกิ้งอย่างเงี้ยแต่ว่าสำหรับตรงส่วนที่เป็นชุดหนังหรือว่าเป็นอะไรก็ตามแต่เนี่ยต้องบอกเลยว่าเก็บไปสักพักนึงเนี่ยสามสิบปีลอกนะลอกลอกอ่าเพราะว่าผมมีเพื่อนที่แบบว่าเขาเก็บชุดมดเอ็กของเมดิคอมเนี่ยก็คือว่าแบบชุดมันจะลอกหน่อยต้องทำใจนิดนึงนะแต่ว่าอันเนี้ยผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าว่าว่า
หรอ มันไม่มีหนังไม่มีหนังไม่ต้องห่วง
เออแต่ว่ามันไม่ใช่หนังเนาะก็ไม่น่าลอกนะครับผมโอเคก็ถือว่าตัวนี้คุ้มค่าสมราคาครับสำหรับนักเก็บตัวยงนะครับผมคุ้มค่าสมราคาสวยมากๆเลยนะครับผมโอเคครับผมก็จบไปกับการรีวิว
อ่า
Medicom Daft Punk นะครับผม Random Access Memory นะครับผมและในครั้งต่อไปเนี่ยเราจะมารีวิวอะไรกันอีกนะครับผมก็ติดตามดูได้ในที่ VRZO Channel ได้เลยนะครับผมฝากกด Subscribe ด้วยนะฮะขอบพระคุณมากครับผมวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ ไหนลองพูดอีกทีดิมันต้องพูดให้ได้ดิไอ้สตาร์บอยเนี่ย
แอม แอมมากิซาบอยแอมมา มาฟาตาเกอร์
I'm a mother I'm a motherfucker star boy ใช่ป่ะ I'm a motherfucker star boy I'm a motherfucker star boy โอ้ยใกล้เคียงแล้ววะ
I'm a motherfucker star boy
เออไป
We've come too far to give up who we are. So let's raise the bar and the cups to the stars. She's up all night to the sun. I'm up all night to get some. She's up all night for good fun. I'm up all night to get lucky. We up all night to the sun. We up all night to get some. We up all night for good fun. We up all night to get lucky. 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 We up all night to get lucky.
โอเคครับผมหลังจากรายการจบไปนะครับผมกับดวงก็มาลองเล่นกันดูนะฮะ
ครับ
ก็โอเคครับจากความผิดพลาดในรายการเมื่อกี้นะครับผมเราขอเสริมอีกนิดนึงครับเราทำเป็นแล้วครับผมด้วยความที่ผมในทั้งชีวิตเก็บแต่ก็อดซิลล่ามาครับก็อดซิลล่ามันไม่ค่อยมีไอตัวยึดให้มันยืนได้เพราะมันมีหางไง
อ่ะ ครับ
ก็เลยพลิกเคล็ดนะฮะโอเคครับมันไม่ได้ล็อกคอเหมือนกันโดนโดน มันไม่ได้ล็อกคอแบบเมื่อกี้ครับล็อกเอวมันไม่ต้องให้ยืนอยู่บนแท่นนี้นะครับผมนี่อยู่ตรงเอวครับใครที่เป็นแบบเป็นกูรูและเห็นความงี่เง่าของผมต้องขออภัยด้วยนะครับผมมันดูงี่เง่าจริงๆครับนี่ครับล็อกเอวอย่างนี้นะฮะอ่าก็จะยืนได้นะครับสวยงามเห็นไหมฮะแล้วก็ safe ไม่ให้เขาล้มเนาะ
ครับ
โอเคมันเอาไว้ล็อกเอวเลยครับผมไหนๆก็จะไปแล้วเอาอีกทีดิ
มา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 เธอ fucking star boy
ไอ้มันมันมัน ไปเจอเกมหน้าครับโอเคนะ